สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จิ๊บมาอยู่นะคะอุทยานแห่งชาติประวัติศาสตร์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นสถานที่ที่หนึ่งที่พี่จิ๊บอยากจะแนะนำให้สวสูงวัยอย่างเรานะคะ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้หาโอกาสมามาบ้างนะคะ เพราะจุดตรงนี้เป็นจุดที่มีความสงบมาก และ เป็นจุดที่รู้สึกว่าพอเรามาแล้วเรามีความสบายใจ ลมพัดเย็นแล้วก็มามองเอ่อ สิ่งที่เก่าๆเป็นวัฒนธรรมเก่าๆเป็นสิ่งที่มีคุณค่างดงามนะคะ อยากจะแนะนำ ให้มานะ ตอนนี้ตอนนี้นะคะพี่จิ๊บก็จะเดินไปเรื่อยๆแล้วก็อัดไปเรื่อยๆนะ เพราะบางครั้งชีวิตของคนเรานะ กว่าเราจะอายุจนประมาณหลักสี่หลักห้าแล้วเนี่ย เราก็ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะแยะมากมาย ซึ่ง บางครั้งเราก็จำเป็นที่อยากจะหาความสงบ ให้กับ หัวใจของเราบ้างโดยการ หลีกหนีออกมาจากสิ่งที่วุ่นวายนะคะ มาอยู่กับ สิ่งที่มีความสงบร่มเย็นแล้วก็สวยงามทรงคุณค่าทางวัฒนธรรมอันหาที่ประเมินราคาไม่ได้ นะคะ ตรงนี้พี่จิ๊บแนะนำอีกจุดหนึ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะคะ เป็นสิ่งที่ แค่มาเดินนะแค่แค่พี่จิ๊บก้าวเดินลงมาตรงนี้เป็น พระวิหารเก่านะคะ ตรงนี้ก็ให้ความรู้สึกดีที่สุดแล้วลมพัดเย็นแล้วให้ความรู้สึกสงบ ร่มเย็นเหมือนกับย้อนยุคเข้าไปในสมัยกรุงศรีอยุธยายังไงอย่างนั้นเลยค่ะ ถ้าพี่จิ๊บแนะนำนะคะ อยากจะให้มาอยุธยา ตรงวัดตรงไหนตรงนี้เป็นวัด เดี๋ยวชื่อวัดพี่จิ๊บจะใส่ไว้ให้ข้างล่างนะคะ ตรงนี้เราเดินนะคะ เราเดินรอบๆตรงนี้ก็ให้ความสงบร่มเย็นร่มรื่น เนี่ย นี่ ชาวต่างชาติเขาก็มากันนะคะ เหมือนกับเราได้ย้อนยุคไปในกรุงศรีอยุธยาเลยเห็นไหมคะ เดินเราเดินมาตรงวิหารเห็นไหม เนี่ย แล้วก็เป็นวัดที่ใหญ่มากค่ะ ตรงนี้เหมาะสำหรับการมาทำจิตให้สงบเดินพุทโธไปก็ได้ค่ะ เดินไปก็นึกถึงพุทโธไป ก็ดีกว่าค่ะ ดีกว่านึกถึงอย่างอื่น นึกถึงพุทโธดีกว่านึกถึงอย่างอื่น เพราะเรานะคะขึ้นหลักสี่หลักห้าหลักหก นะ เป็นสิ่งที่ควรจะนึกถึงที่สุดคือ พุทโธค่ะ พุทโธคือสิ่งที่ควรจะนึกถึงที่สุด นี่พี่จิ๊บเดินมานะ เห็นไหมคะ พามาเที่ยวอาจจะสั่นๆหน่อยนะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ พามาเที่ยว พามาหาความสงบนะคะ ความสงบ ทุกคนอยากต้องการความสงบค่ะ ทั้งสงบกายแล้วก็สงบใจทุกคน ไม่มีใครชอบความวุ่นวายนะคะ ลึกๆแล้วไม่มีใครชอบความวุ่นวาย ดังนั้น พี่จิ๊บแนะนำปลีกเวลามาหาความสงบบ้างนะคะ ที่วัดเก่าๆโบราณสถานที่สวยงามอันทรงคุณค่า หาที่สุดไม่ได้เลยค่ะ สวยงามที่สุดพี่จิ๊บพูดเลย นี่นะ นี่พูดไปก็พาเดินเที่ยวไปนะคะ เห็นไหม นี่เราเดินถอยหลัง อืม เห็นไหมคะ เห็น เห็นไหมคะ เจดีย์เก่านู่นสูงลิบเลยนะ ตอนนี้มีงานมรดกโลกเขาพายเรือเล่นกันด้วยนะ เห็นไหมคะ แค่พี่จิ๊บพาเนี่ยทุกคนดูคลิปวิดีโอนี้ ทุกคนยอมรับใช่ไหมคะว่าแค่ดูในคลิป ยังรู้สึกได้ถึงความสงบร่มเย็นนะ ถึงถึงปัจจุบันลักษณะของโบราณสถานอาจจะไม่เหมือนกับสมัยกรุงศรีอยุธยา แต่เรามาเดินมายืนอยู่ณจุดเดิม จุดที่เดิมเวลาใหม่ ไม่ใช่เวลาที่ย้อนไปเมื่อประมาณ สี่ร้อย กว่าปีที่แล้วไม่ใช่เราอยู่ปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่เป็นที่เดิม แต่เวลาเปลี่ยน ดังนั้นความรู้สึกที่เราได้รับก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ความรู้สึกที่รับก็ยังเหมือนเดิมนะคะ พี่จิ๊บแนะนำให้มานะ แนะนำให้มาเลย เวลามาเดินแล้วนะ แนะนำว่าเวลาเดินรอบนะคะ ให้เดินสามรอบ ถ้าใครเอาพระเครื่องมาได้ก็เอามา แล้วก็เวลาเดินก็นึกถึงพุทโธไปนะคะ การนึกถึงพุทโธจะทำให้จิตเราสงบ อย่าลืมนะคะ เวลาเราอ่ะอยู่หลักสี่หลักห้าแล้ว เวลาเราจากโลกนี้ไป เราไม่ได้พกอะไรติดตัวไปเลยนะคะ แม้แต่บาทเดียวนะ สิ่งที่เราติดตัวไปได้คือ จิตคือบุญและบาปเท่านั้นค่ะ ดังนั้นถ้าเราทำจิตให้สงบนะ จิตเราอยู่กับพุทโธเนี่ย เราก็จะทำมันคือบุญอย่างหนึ่งที่จะพกติดตัวเราไปได้ ในยามที่เราจะจากโลกนี้ไป เราก็จะมีความสงบทางใจไม่วุ่นวาย ไม่วุ่นวายนะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะ เห็นไหมคะ สวยมากค่ะ บรรยากาศพูดเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะ พี่จิ๊บต้องขออนุญาตถ่ายรูปสักหน่อยหนึ่ง คือเป็นวัดที่สวยมาก แนะนำให้มาเลยค่ะ อยู่ใกล้กับวัดราชบูรณะ อยู่ใกล้กับวิหารเบญจมาบพิตรค่ะ อยู่ไม่ไกลเลย แนะนำนะคะ มากันนะคะ